สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องยูทูบท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กินนะครับ นี่เราก็หยองยานางก่อนนะครับ นี่ครับ เราก็สิตำข้าวเปียแม่นบ่ยาย ใส่กับขิงนะครับ
ใส่กับขิงซะก่อนว่า มึงสิซอยหอม ใส่ ตำใส่ หอมหอม
เราก็สิใส่บักพริกนะครับ เป็นหน่อไม้กับเห็ดนะครับ เราก็ต้มไว้แล้วนะครับ ใส่น้ำปลาแดกพร้อมเลยบ่
ใส่สุด
ปลาแดกตัวนี้ก็เป็นปลาแดกเราเฮ็ดเองนะครับ ครับ ก็จะเอาเห็ดกับหน่อไม้ใส่เลยนะครับ นี่ครับ ก็รอเพิ่นสุกเลยเด้อครับ นี่ครับ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเอาผงชูรสใส่อีกนะครับ หอมแล้วส่ำนี้ แล้วก็สิเอาผักใส่นำนะครับ มีผักหยังแหน่แม่
ผักอีตู่ ผักขา
นี่ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ กับข้าวของเราทั้งเบิดก็มีเป็นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมนะครับ ตัวนี้ก็ผัดถั่วลันเตาใส่หมูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน่อไม้กับผักหยังนี่ยาย
ผักอีตู่หมก
แล้วก็มีแจ่วครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องครับ
แซ่บพอดีเลย
ขาตัวได้
แกงเห็ดก็แซ่บแซ่บ
อยากกินได้อยู่หรอกนะ
ฮะ
มันอ่อนดี ผัดบ่ ผัดนะ
กินได้อยู่ มันบ่
หวานเนาะ
มันจะน่าแซ่บๆเลย ผัดก็แซ่บ แกงก็แซ่บ
แม่มันก็ไปนั่งแนมเขากิน ข้าวเจ้าของบ่กินแม่พ่อ ไปนั่งแนมเขากินอยู่
มันก็ทะเลาะกัน
ฝนตกที่ห้องฝนแห้งเพื่อพี่
บ่แม่นสิตกกลางเว็น บ่ตกเสย ตกแป๊บเดียว
มันเริ่มมาแล้ว
มื้อนี้ไปเสียหนาเลย
อ้อยฝน ลมพัดฝน
แม่มื้อซ้อมแม่ผัดแบบนี้ก็ได้บ่ต้องใส่ผักดอก มันสิผักแล้ว
มันมีผักใส่บ่
เอาเลยบ่ต้องใส่ผักเลย
ใส่ผักหมกก็ได้ มันค่อยห่อไปห่อง่าย
บ่
เนื้อผักมันห่อยาก
ก็ห่อใส่ถุงยางไปก็ใส่
มันห่อยาก
มื้อนี้อีเปื่อยห่อข้าวกับซุปหน่อไม้กับอันนั้น ไข่ตุ๋น
เอาไม่ได้กิน
มื้อนั้นก็ห่อกับยำปลากระป๋อง มื้อใดห่อข้าวเพิ่นก็อลังการซุมื้อซุมื้อ
แซ่บอยู่เด้อ น้ำซุปมัน
แซ่บแล้ว มันก็กินนำอะ ผู้อื่นเขาห่อยังง่ายๆ อันนี้อลังการโพดโพ มีฮอดผักเคียง
แม่มันดูเห็นอะ
เคียงเคียงมันกับเต็มอะเนี่ย
แม่เฮ็ดขายยามมื้อเช้ามันก็เอากัน
จักว่าไข่ต้มจักว่าหยัง
นี่ครับ เรากินข้าวแล้วเบิดทุกคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์นะครับ คลิปนี้ผมก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ